โอ้ละละลอดสายตาคนอีกแล้ว โอ้ยทุกคนค่ะ ช่วยดูหน่อย งามบ่พี่น้องจ้ะงัดด้วยค่ะ ดอกนี้สวยมากค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า พาพี่น้องมาเข้าป่ามื้อนี้ เข้าไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดคนก็สิหลายให้ ไปกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะหนึ่งดอกทุกคน นี่ค่ะโอ้ยดอกน้อยมากพี่น้อง โอ้ย นี่ไม่โมงเลย มาอีกแล้วมื้อนี้คนเต็มป้ายแล้วพี่น้องจ้ะ ไปไปไปต่อค่ะ ทุกคนดอกหนึ่ง ดำปีเลยค่ะ ดอกใหญ่เติบอยู่ <laughs> สวยมาก ตัดขา ดอกใหญ่นะทุกคน งามมากค่ะ ไปต่อค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคนดอกหนึ่งใต้ใบไม้นี่ค่ะ มีสองดอกค่ะทุกคน มีสองดอกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยนั่นดอกนึงค่ะ มีสามค่ะทุกคน งามมากค่ะทุกคน นี่ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ตัดขาค่ะ เมื่อกี้คนเดินมาเยอะมาก ตอนวราพรเก็บเห็ดดอกใหญ่ <laughs> เลยไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูแบบรีบมากค่ะทุกคน เพราะไม่อยากให้เขาเห็นค่ะ คนเยอะจริงๆวันนี้ แบบอ้อมขังอ้อมเอวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ คือถ้าเราก้มเก็บแล้วเขาก็จะเห็นเราไง เห็นเราเก็บก็ มันก็จะไม่ไปไหน มันก็จะมาวนอยู่ข้างเราอะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้เห็ดอะก็เลยแบบ รีบเก็บรีบเก็บ เก็บใส่ตะกร้าก่อนมาตัดขาทีหลัง <laughs> ตลกมากวันนี้ คือมันเป็นวันหยุดด้วย นั่นเลยค่ะ ได้หลายดอกดิ แต่แบบดอกใหญ่ บานหมดแล้วจ้ะ ไปต่อค่ะทุกคน ปาดขาแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะ ลอดสายตาเขา ตัด ฝรั่งย่างกาย เจออีกแล้วค่ะดอกนี้ ตัดขาแล้วทุกคน ดอกนี้สวยมากค่ะทุกคนค่ะ แบบว่า โอ้โห พี่ ดูสิ นี่ค่ะ สง่างามมาก ดำ ดำแต่สวยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะทุกคน ตัดขาค่ะ คือแบบ หัวมันดำนะ แต่ขามันขาวอวบมากเลย ใส่ตะกร้า ไปเหมือนดอกเห็ดค่ะทุกคนตรงนั้นน่ะ อยู่ตรงปลายไม้นะ เดี๋ยวไปดูค่ะ จริงๆนะทุกคน นี่ค่ะ ดำค่ะ เก็บ สวยมาก อันนี้สวยมาก สง่า อยู่กลางแก้ม ตัดขาค่ะ ฝรั่งย่างอยู่ข้างนี้อีกแล้ว ดอนเห็ดวราพร <laughs> มันมาเก็บก่อนพี่น้อง มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ปานว่าสวนสนามค่ะพี่น้อง ฝรั่งเหลือไว้ให้วราพรอีกแล้ว ย่างสวนกันไปสวนกันมาอยู่ <gasps> โอ้ย งึดหลาย ตัดขาค่ะ มื้อนี้ผู้ใดตาดีก็ได้เห็ดเด้อพี่น้อง คือแบบ ปานว่าสวนสนามแม่จ้ะ ใส่ตะกร้าค่ะ โอ้ย บานเพ้อเว้อเลยค่ะทุกคน แสดงว่าทางนี้บ่มีคนย่างมา ส่วนนั้นเป็นเห็ดขาลายค่ะทุกคน ตัดขาทุกคน นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ มีรอยคนเอาดอกหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ย เขาเหลือไว้ให้วราพรดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เซฟค่ะทุกคน เก็บค่ะ ตัดขาเลยค่ะ เสียงเด็กน้อยฮ้องแตกแซวๆ อยู่พี่น้อง เจออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะทุกคน สวยมากดอก อุ้ย ฮะ โอ้ย มีอยู่กลางแก้งแบบนี้ด้วย ขาใหญ่อวบมากทุกคนดูสิ นี่ ตุ๊ปุ สวยมาก ตัดขาค่ะ ดำๆ แบบเนี้ย มันมืด มันก็มองไม่ค่อยเห็นอะ ถ้าแสงแดดมามันก็จะเห็นอยู่ นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ เห็นหมวกส้มบานเพ้อเวอร์อยู่นั่นนะ ไม่เอาค่ะทุกคน มันบานมาก โอ้ย เสียงเด็กมันคุยกัน พอมาเห็นดอกนี้ คือใหญ่มากค่ะทุกคน งัดเลยค่ะ เสียงเด็กน้อยแตกแซวๆ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ วันนี้เห็ดผึ้งเนยก็แบบเยอะมาก แต่ไม่เอา หนักตะกร้า ขี้เกียจหิ้ว ค่ะ เจอเซฟแบบตั้งโกโจดอยู่ สองดอกนู่นดอกนึง สวยด้วย นี่ค่ะ สวยงามมาก เก็บเลยค่ะทุกคน ข้างๆ นี่แหละ โอ้ แต่ข้างในมันกวมด้วย เดี๋ยวไปดูดอกนั้นค่ะ ฝรั่งมันย่างมาแถวนี้ติ มื้อนี้ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน เก็บไว้ค่ะ ขาเนี่ย จะตัดขานะทุกคน ตัวเนี้ยบวมมาก ตัวเนี้ยบวมมากค่ะ อ๋อ แมงกินมันค่ะทุกคน ที่จริงมันไม่หนอนนะ จริงไม่หนอนนะ แต่จะเป็นแมงเข้าไปแซะข้างในกินมันค่ะ ได้ เจออีกแล้วดอกนึงค่ะทุกคน โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ย มีดฝามาดีเลยอะ มืดตื้อๆ ค่ะ ตัดขาทุกคน นี่ค่ะ ตัดขาค่ะ กล้องเอียงค่ะทุกคน ขาวจั๊วเลยค่ะทุกคน เมื่อกี้อะเจอดอกนึงแล้วจะเดินหาคู่มันทุกคนเห็นแล้วข้างหน้านะคะ มีสองดอก ไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ขาวจั๊วเลยค่ะทุกคน นั่นดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ เก็บไว้ค่ะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะทุกคน ตัดขาค่ะ โอ้ย เงียบกริบเลยบัดนี้ทุกคนค่ะ เพราะหลบเสียงเด็กน้อยมาค่ะ มา กี้นี่เด็กน้อยแตกเซลๆ หลบเสียง หลบเขามา มาเลาะอยู่ข้างทาง <laughs> เสียงเงียบเลยค่ะ มีแต่เสียงลมค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> อยากกรี๊ดมากเลย แต่กรี๊ดแต่ไม่กล้ากรี๊ด เพราะดอกนั้นมันสวยมากค่ะทุกคน มีสองดอก มันมีคู่ มีคู่มันอีกด้านข้างอะค่ะ โอ้ย พี่น้องจ๋า อยากกรี๊ดมากเลย โอ้ย งามมากเลยค่ะทุกคน อุ้ย สามดอกอะทุกคน อุ้ย อยากกรี๊ด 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 มันก็อยู่ข้างทางอีกแล้ว อ้าย นี่ เก็บเลยค่ะ ว้าย งามบ่จ้า ดอกงามๆ แบบเนี้ย โอ้โห วันนี้เด็ดเห็ดดอกสวย ตายแล้ว ตายแล้ว อยากกรี๊ดค่ะ อยากกรี๊ด โอ้ย นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย สองดอกนี่คือแบบมันบานแล้วนะ ไหนล่ะ ดอกนั้นวราพรเห็นอยู่ โอ้ย บ่มีคนย่างมาแถวนี้ ขอบคุณเด้อที่เหลือไว้ให้วราพร นี่ค่ะ โอ้ย งัดค่ะงัด สามดอกนี่แหม งามบ่จ๊ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเห็ดดอกสวยๆ ข้างทางเหลือไว้ให้เรา โอ้โห สวยมากค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้นี่มีสองคนปั่นจักรยานไป ผู้หญิงกับผู้ชาย โอ้ย เสียงคนยังแตกเซี่ยวๆ อยู่ในป่าอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ อ้าย งามมากพี่น้องจ้า งามมาก งาม งาม งามหลาย สะออน มื้อนี้มาเจอเห็ดดอกงามนี่สะออน ถึงมันจะบานนะ แต่มันก็สวยนะทุกคน นี่พี่น้องจ้า ใส่ตะกร้าจ้ะ ใส่ตะกร้าค่ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายแล้วดิ อันเนี้ยก็ได้เยอะแล้วนะ แต่ นี่ค่ะ คือแบบเอาใส่เป้หลังไว้แล้ว <laughs> เอาออกไม่อยากให้ใครเห็น คนย่างมาเจอกรี๊ดอีกแล้ว โอ๊ย ตายแล้วมื้อนี้ เอา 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 มีคู่บ่นี่ มีคู่บ่ โอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้องค่ะ ดอกบักใหญ่มีคู่บ่ โอ้ย ขอบคุณฝรั่งมาแถวนี้มื้อนี้ เก็บค่ะ เก็บ ใหญ่มาก ตัดขาค่ะทุกคน ชอบดอกใหญ่ๆ แบบเนี้ย เต็มกะต่าเร็วค่ะทุกคน โอ้ แสงไม่ค่อยดี ตัดขาค่ะ อีพ่ออีแม่ ได้ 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 นี่เซฟค่ะ เซฟ ไปต่อค่ะ หนึ่งดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ หัวดำค่ะ หาต่อค่ะ โอ้ย ทุกคนค่ะ สองดอกแล้วนะ ทำไมงามจังทุกคน แบบสง่ามาก โอ้ย ไม่คิดว่าจะมาเจอ เอ้ย ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดสวยๆ แบบนี้ ไปดู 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 ป๊าดโถ โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง งามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งนะ เดี๋ยว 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 เห็ดสวยๆ อีกแล้วค่ะทุกคน แบบสง่างามมาก โอ้ แล้ว ลอดสายตาคนอีกแล้ว โอ้ ทุกคนคะ ช่วยดูหน่อย นี่ งามบ่พี่น้องจ้า งัดเลยค่ะ งัด ตายแล้ว งัดเลย เป็นคู่แบบเนี้ย สวยมาก ยังมีอะไรที่สวยๆ แบบเนี้ยหลงเหลือไว้ให้เราเก็บอยู่นะ ทุกคน คือแบบ อื้อหือ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เจอเป็นคู่แบบเนี้ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไปต่อค่ะ ก้มปาดขาสองดอกนี่ เหลียวไปพ้อดอกหนึ่งอยู่ทางนั้นพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่ทางนั้นพี่น้อง อยู่ใต้เนี่ย เดี๋ยว ไปไปไป นี่ค่ะทุกคน นี่เห็นบ่ โอ้ย งามมากพี่น้องจ้ะ เก็บเลยค่ะ แบบตุ๊ปุเลย ตัดขาใส่ตะกร้า เลี้ยวไปตรงนั้นอยากกรี๊ดอีกแล้วทุกคนค่ะ มันอยู่ใต้กอหญ้า โอ้ย คนขาอย่างงามเลยค่ะ ใต้กอหญ้าอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ย มาบานอยู่นี่แหม มื้อเช้านี่เขาเจ้าเพิ่งย่างผ่านแถวนี้แหม เห็นฮอยเก็บอยู่แหม งามอีกแล้วค่ะทุกคน ลักบานมาแล้วจ้ะ ตัดขาค่ะทุกคน ตัดขาใส่ตะกร้าค่ะ เจอดอกสวยๆ อีกแล้วค่ะทุกคน พี่น้องจ้า นี่ค่ะ งามอีกแล้ว เก็บเลยค่ะ อยู่ข้างกับดอกนั่นแหละทุกคน พี่น้อง สวยงามมาก ตัดขาค่ะ มองไป เหลียวไปข้างเห็นคนแวบๆ พี่น้อง ใส่ตะกร้าค่ะ ย่างอ้อมไปอ้อมมา เจอไม้ดีดตาพี่น้อง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง โอ้ย ตายแล้ว บ่เห็นหุ่งแล้วบัดนี้ อ้าย สิขับรถเมือบ้านได้บ่ ตัดขาใส่ถุงค่ะ ตัดขาค่ะ ค่ะ ดอกหนึ่งทุกคน โอ้ย เจ็บตา เจ็บตา งามค่ะ โอ้ย แข็งปึ๊กอะ โอ้ย มีสองดอก ดอกเล็กด้วย ใส่ตะกร้าค่ะ ที่นี่ก็ได้เห็ดแล้วก็จะกลับบ้านค่ะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยถืกไม้ดีดตาไป <laughs> นี่ก็จะเดินลัดเลาะเนาะ นี่ ตะกร้าเห็ดก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เห็นบ่บุ นี่ค่ะ นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ ก็คงได้อยู่มั้ง 3 กิโลวันนี้ เดี๋ยวเดินลัดเลาะตามเส้นทางจักรยานไปนี่ เพราะเส้นนี้วราพรเคยเดินอยู่ทีหนึ่ง ก็จะไปถึงปักกิ่งที่จอดรถไว้นะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ